ดูครับดู
นี่นี่นี่ดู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 นี่ เอาเอาเอาเป็นไรเอา ทุกคนดูมือนะ
ทุกคนดูมือครับ มือเขามีสิบนิ้วนะครับ ดูครับอีกมือหนึ่งเขาจะไปไว้ข้างหลังนะครับ แต่ว่ามือนี้แอบเอามาโชว์ครับ ดูขาเตะนะครับ นี่นี่ที่เขาเขาเตะนะครับ นี่ที่โทรศัพท์สั่นนี่คือเขาเตะเรานะครับ ดูครับข้างหลังนี่ดูยิ้มครับ ยิ้ม
ไม่ได้เตะดูขาดูขาดูขา
ดูขา
ดูดูอยู่ตรงนี้
ไม่เตะครับ แต่ว่าเป็นเข่าเป็นเข่าครับ เข่านะครับเตะตีนะ
ไม่ได้เตะเขาขยับเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็ขยับนี่เขาทำเรา
เข่า เข่า
ไม่ได้ทำ
ดูดูมือ
เอาดูดู
ดูมือดูมือ
มืออยู่อย่างนี้นะ
มืออยู่อย่างนี้นะ
เอาเอาทุกคนดูเขาจะทำเราตกนั่นนั่นนั่นเขาหักแล้วด้วยนี่นี่นี่
ทุกคนดู นะ ทุกคนดูทุกคนดูดูครับดูดูอ่าหยิกครับหยิกอ๋อ
ก่อนจะจะ
เอา พอแล้วเจ็บเจ็บโอเคครับสวัสดีก่อนอืม
สวัสดีครับผมชื่อลุงตู่นะครับ